พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวให้มันเกลี่ยแน่ พอแล้ว เสียรสวิตามินออกไปเบิด ได้หลายบ่ไข่มดแดงน่ะ ฮะ ฮะ
ได้บ่หลาย ได้พอกินนี่แหละ
ไป พอ พวกเก็บแล้วอยู่คูดำ เครือน่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศกำลังฤดูกาลหว่านข้าวสิมาฮอดแล้วพี่น้อง ไถไฮ่ไถนากันหมดแล้วพี่น้อง มัน รถไถ ไถไฮ่ไถนาบ่ลูก มาเบิ่งรถใกล้บ่พี่น้อง เขากำลังเตรียมการหว่านข้าวพี่น้อง ควันตวดๆ ตวดๆ ตวดๆ ตวดอยู่พี่น้อง เขากำลังสิหว่านข้าวนาตรงข้ามกันพี่น้อง หลังจากที่เขาเผาตอเฟืองเรียบร้อยแล้วก็ เอารถมาไถพรวน ไถให้หญ้าตายไว้ ไถกลบหน้าดินไว้นะพี่น้อง ช่วงเมษานี่ล่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาสิหว่านช่วงหนึ่งเลยพี่น้อง เมษา หลังจากนั้นไปมันก็เป็นพฤษภานะพี่น้องเนาะ พฤษภาก็ฝน ฝนก็สิมา มันก็เห็นว่าข้าวเกิดพอดีบัดนี้พี่น้อง ฝนมา พฤษภามาบัดนี้ ช่วงเมษาเขาก็หว่าน พากันหว่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมตัวหว่านกันละ ไถไว้ละ เบิ่งดูฝนปีนี้มันสิดีส่ำใดพี่น้อง แล้วเบิ่งเฮ็ดนาปีนี้ ปีนี้ก็สิดำไฮ่หนึ่ง หว่านสองไฮ่คือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวไฮ่หนึ่ง ข้าวเหนียวไฮ่หนึ่ง แล้วก็เจ้าสองไฮ่คือเก่าพี่น้อง ฤดูกาลเฮ็ดนามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็คนบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่อันนี้หยัง ก็รอได้เฮ็ดนาแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้มีธุรกิจหยังมากมาย บ่ได้ไปกรุงเทพฯกรุงไทย บ่ได้ไปต่างจังหวัด ต่างจังหวัด ก็นี่แหละฤดูกาลเฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดนาปีละเทื่อ ฝนดีแน่บ่ดีแน่แหละพี่น้อง แล้วแต่ปีมันพี่น้อง ปีว่าหั้นนี่ก็ฝนบ่ดีพี่น้อง เฮ็ดให้ข้าวตายก่อนพี่น้อง แถวบ้านนี่ข้าวเขาตายหลายพี่น้อง ปีที่ผ่านมาหั้นนะพี่น้อง ข้าวตายหลาย ฝนมาเทื่อเดียวนะพี่น้อง ฝนมา ตกมาเทื่อเดียว ไปเลยบัดนี้ บ่มีฝนอีกเลยพี่น้องบัดนี้ มาเทื่อนั้นก็เฮ็ดให้น้ำท่วมมาแล้วเนาะ น้ำท่วมน้ำมาขึ้นมาเทื่อเดียวแค่นั้นล่ะ ช่วงนั้นช่วงตุลานั่นล่ะพี่น้อง มิดจัดเลยบัดนี้พี่น้อง น้ำแห้งเลยบัดนี้ ปลายเดือนตุลาบ่มีฮอดฝนบัดนี้ พฤษภาก็เข้ามานแล้ว บ่มีฝนลงมาโฮย มันก็ตายแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวเนาะ ข้าวมันสิได้เกี่ยวช่วงพฤษภา ตุลาบ่มีฝนบัดนี้ ปลายเดือนตุลาบ่มีบัดนี้ อ๋อ มันก็จังหั้นแหล้วทุกคนนะ แถว ส่วนมากจะเป็นแถวโคกเนาะพี่น้อง แถวนูน แถวโคก แถวสูงเนาะพี่น้อง เป็นนาล้องก็ได้กินเนาะพี่น้อง พอได้กินอยู่ แถวบ้าน แถวนา แถวแตนบ้านเขาก็ได้กินอยู่คนเนาะ แต่ว่าแถวยับขึ้นไปอีก โซนไกลๆ ขึ้นเป็นโคกอีกอะ ได้กินแน่ บ่ได้กินแน่จั่งซี้นะพี่น้อง ตาย ส่วนมากสิตายหลายนะพี่น้องเว้ย ตายยืนต้นตายไปยังไง ตายบ่ ข้าวเป็นห่วงพี่น้อง ข้าวมิดลีบ ข้าวบ่มีน้ำพี่น้อง ข้าวมิดลีบ ข้าวบ่มีน้ำ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องนี้แหละพี่น้อง เรื่องเฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง ถ้ามาลองเบิ่งดูปีนี้ดูพี่น้อง ปี 63 ฝนมันสิเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮง มีน้ำมีหยังมีในอยู่บ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าฝนสิมาจั่งใดปีนี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้มาเด้อพี่น้อง มีแต่ลมมา อยู่แถวบ้าน อยู่เขตเลิงนี่ อยู่แถวบ่แม่นเลิง ยังบ่ทันมีฝนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยพี่น้อง ยังบ่เห็นได้เห็นน้ำเลยพี่น้องเด้อ ก็ฟังเบิ่งว่าวันที่ 12 ฮอด 14 นี่สิมาอยู่บ่ มีน้ำให้เห็น ให้ดินให้มันซุ่มอยู่บ่พี่น้อง ก็สิรอเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์น้ำนำแน่พี่น้อง ว่าปีนี้เฮ็ดนามันสิเป็นจั่งใด ข้าวเฮาสิงามอยู่บ่ น้ำอุดมสมบูรณ์ อย่าทิ้งช่วงอยู่บ่ซี้นะพี่น้อง ย้านแต่ฝนทิ้งช่วงพี่น้อง เฮ็ดนานะ เฮาบ่มีชลประทานเนาะ เฮาบ่มีแหล่งน้ำ มีห้วยมีหนองนะพี่น้อง ก็เลยย้านแน่ ถ้าฟ้าขาดก็ขาดไปเลยนะพี่น้อง แห้งตายข้าวอะไร จะถ้าเบิ่งปีนี้แหละพี่น้อง เบิ่งนำกันปีนี้แหละ สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่น้อง ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มาเว้าเรื่องนี่แหละ สภาพความแห้งแล้งนี่แหละพี่น้อง ปีนี้ ว่ามันจะเป็นจั่งใด มันสิอุดมสมบูรณ์หรือบ่ ข้าวน้ำทำปลามันสิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยซุคนหรือบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ